ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าร้านกระเป๋างามนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาชมกระเป๋ามากมายมีหลายแบบนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ เราจะชมอย่างเดียว แต่เราไม่ซื้อ
อ๋อรูปนี้สวย
อ่านิ้นสวยค่ะ
นี่พี่ปูสีชมพูก็งาม
เอาเข้าไปดูกระเป๋างามข้างในนะคะ
งามแต่
ก็จะมีกระเป๋าเยอะแยะเลย งามมากมาย
เขียวสวย
นี่มันเป็นปากปากมันก็ไม่
มันคล้ายๆกางเกงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ เออเออพี่ปุ๊กแบบนี้ก็โอนะ
สวยเนาะ
นี่อันนี้สวยดี
แบบเนี้ยแบบนี้
นี่มันดูหญิงหญิงดีอะ
มันจะมีแบบปักแบบเล็กๆนั่น แม่เดี๋ยวนะ
นี่คล้ายๆที่ซื้อให้แม่หมด
พี่ปุ๊กแบบนี้มันก็คล้ายอืม
ลายลายหมดแล้ว อ๋อนี่อันเล็ก นี่เขาขายเขามัดมัดมัดเป็นนี่คล้ายๆอย่างนี้ไง
เขาส่งแล้วล่ะอ่าเขาส่ง
นี่ก็เล็กๆอันนี้อันนี้ไม่
แบบนี้น่ารักดี เออเอออันนี้ก็งาม
น่ารักดี
วันศุกร์อันนี้วันศุกร์
มันสุกใช่ไหมคะ
นี่กระเป๋าที่แม่
ซื้อ
ป้า
ถืออยู่ค่ะ
กระเป๋าไปฝากพี่หน่อยหน่อยนะ
บอ
เออว่าจะซื้อกระเป๋าไปฝากพี่หน่อยอันนึง
พี่หน่อย เขาวันซื้อไปฝากแกเองเพราะว่าแกฝากเอง
อ๋อเพราะแกซื้อฝาก
แค่ฝาก แล้วเขาอ่ะเขาอ่ะ
พี่ไม่
เขาก็
ซื้อ
ต้อง
ซื้อของมาฝากตัว
เอง
นี่อย่างนี้ก็น่ารักนะอาลูด
เองนะ
มีทวงมีทวง
แบบนี้ก็น่ารักนะ
อืม
ซื้อแบบ
ครับนี่คือบรรยากาศ
อันนั้นซื้อไปฝาก